เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 9 คู่นะครับ พวกเรา 2 คนเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรา 2 คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ คู่ที่ไม่ได้ทำเนี่ยจะไปสรุปอีกทีนะครับใน 23mania Recap วันถัดไปครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะดูกันเพลินๆ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรา 2 คนแล้วก็ทีมงานด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามมุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันนะครับ เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน NBA TV และก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ NBA App ครับผู้ถ่ายทอดอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับในประเทศไทย Charlotte Hornets รับการมาเยือนของ Cleveland Cavaliers ครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ 3 จาก 4 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ 2 ครั้งแรกผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ1เกมสำหรับ Cleveland Cavaliers ค่ะพวกเขายังคงไม่ได้ All-Star Darius Garland เนี่ยกลับมาจากอาการบาดเจ็บนะคะ เลยขยับเอา Brandon Goodwin ขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรก เปิดเกมมาเป็น Charlotte Hornets ค่ะที่ออกตัวได้ดีกว่าได้ทั้ง Terry Rozier Gordon Hayward รวมไปถึง LaMelo Ball ส่วน Cleveland Cavaliers ค่ะพวกเขาได้การทำแต้มหลักๆจาก Jarrett Allen แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 เกมบุกของ Cleveland Cavaliers ก็ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนค่ะรวมกับการเล่นการทำแต้มของ Jarrett Allen ค่ะในส่วนของ Evan Mobley เนี่ยถึงแม้วันนี้นะคะเกมบุกจะไม่ดี แต่ก็ช่วยในเกมรับได้เป็นอย่างดีค่ะ รวมไปถึงการ rebound Cleveland Cavaliers กด Charlotte Hornets ให้มีเพียงแค่ 15 แต้มเท่านั้นนะคะ จบครึ่งแรกค่ะ Cleveland Cavaliers กลับขึ้นมานำ 6 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะเกมของ Cavs เนี่ยยังคงดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ Kevin Love นะคะที่การยิง 3 คะแนนเนี่ยก็ไม่ค่ะทำให้บางช่วงใน Cleveland Cavaliers นำ Charlotte Hornets อยู่กว่า 17 แต้มแต่
สุดยอด
Charlotte Hornets เนี่ยพวกเขาก็ไม่มีถอดใจนะคะ ไม่ยอมแพ้ค่ะ ยื้อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่กลาง quarter สุดท้าย Charlotte Hornets เนี่ยไล่มาเหลือตามเพียงแค่เลขหลักเดียวเท่านั้นด้วยการ run 13-3 เคลลี่อูเบลจูเนียร์เนี่ยร้อนแรงมากเลยค่ะใน quarter นี้ก่อนที่จะเป็นเกมที่ระทึกใจแฟนๆเป็นอย่างยิ่งค่ะ Charlotte Hornets กลับขึ้นมานำในช่วง 46 วินาทีสุดท้าย Cleveland Cavaliers พวกเขาก็ไม่ยอมค่ะ ยื้อไปจนกระทั่งเควินเลิฟนะคะมาได้ฟาวล์ยิงลูกโทษช่วง 1.2 วินาทีสุดท้าย และเควินเลิฟเนี่ยก็เก็บลูกโทษไปครบเลยค่ะเอาชัยชนะให้กับ
สุดยอดครับ
Cleveland Cavaliers แบบระทึกใจแฟนๆในสนามเนี่ยก็เซ็งมาเลยนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Charlotte Hornets ได้ Terry Rozier 24 แต้ม 3 rebound 4 assist แต่ยิง 3 คะแนนเนี่ยเปลืองไปหน่อยค่ะ Kelly Oubre Jr. 21 แต้ม 9 rebound มาร้อนแรงในช่วง quarter ที่ 4 Cleveland Cavaliers ได้ Jarrett Allen เลน 29 แต้ม 22 rebound สุดยอดมาก ๆ เลยอะเควินเลิฟ 25 แต้ม 9 rebound นี่ก็นิ่งมาก ๆ ครึ่งหลังเนี่ยกด 3 คะแนนรัว ๆ ลูกโทษสำคัญไม่พลาดเลย จบเกม Cleveland Cavaliers บุกมาปล้นชัยชนะถึงบ้าน Charlotte Hornets 102-101 ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 2-1
สำหรับ Charlotte Hornets ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าออกตัวได้เป็นอย่างดี การเล่นเกมบุกการเล่นเกมรับยังคงพอประทังไปได้นะครับแม้ว่าปัญหาของพวกเขาคือการรับมือกับจาเรตอาเลนในการเล่นเกมรับวงใน รวมถึงการรักษาการ rebound ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาเจอจาเรตอาเลนนะครับป่วนตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 เท่านั้นแหละครับการเล่นเกมบุกในภาพรวมทั้งหมดของเขาหายไปครับการยิงวงนอกการป้องกันวงในใต้แป้นไม่ค่อยดี มันก็เลยทำให้เกมของ Charlotte Hornets เนี่ยค่อนข้างสะดุดปัญหาการรับมือกับจาเรตอาเลนยังคงเป็นปัญหาต่อเนื่องครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลย พอเกมบุกไม่มาเกมรับเอาไม่อยู่แบบนี้เนี่ยพวกเขาก็ตกเป็นฝ่ายตามสิครับแม้ว่าจะพยายามไล่อย่างสุดชีวิตเลยนะครับในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยพวกเขาได้การเล่นที่ร้อนแรงของเคลลี่อูเบรจูเนียร์กดไป 13 แต้มจาก 21 แต้มที่ตัวเองทำได้เฉพาะในช่วง quarter ที่ 4 เท่านั้นเลย คนอื่นในทีมเนี่ยก็พยายามนะครับลาเมโลบอลเนี่ยเขาเจอปัญหาการฟาวล์ครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็เลยต้องนั่งยาวไปหน่อย วันนี้ไม่ค่อยมีไฮไลท์อะไรให้พวกเรารับชมมากมายนะครับสำหรับลาเมโลบอลจึงต้องเป็นงานของเทอร์รี่โรเชียแล้วล่ะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมจังหวะเกมบีบๆทุกอย่างเนี่ยแหละครับชาร์ลอตฮอร์เน็ตยังคงเลือกใช้เทอร์รี่โรเชียเพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าตัวของเทอร์รี่โรเชียในเกมวันนี้เนี่ยแม้ว่าแต้มของเขาจะเยอะก็ตาม แต่ถ้าเกิดไปดูการยิง 3 คะแนนเนี่ยวันนี้ถือว่าใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย แต่ก็ไม่มีทางเลือกครับเพราะว่าคนอื่นในทีมวันนี้เนี่ยก็ยิงไม่ค่อยดีและตัวของเทอร์รี่โรเชียเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างขึ้นชื่อนะครับในการยิงจังหวะบีบๆจังหวะยากๆจังหวะที่กลับมาทำให้ทีมชนะได้ แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เขาใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยครับสุดท้ายก็แพ้ไป แต่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนนะครับที่ติดตามช่องพวกเราเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินครับว่าในช่วง quarter ที่ 4 ช่วงประมาณ 4 นาทีกว่าๆเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้น จังหวะนั้นเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่ากรรมการบริเวณใต้แป้นเนี่ยเขาเป่าว่าเป็นจังหวะออกไปแล้วนะครับบอลนี่คือตาย แต่จังหวะเดียวกันนี้นี่เองเนี่ยนะครับตัวของเมสันพลัมลีเนี่ยเขาได้บอลแล้วเขาก็ส่งไปให้เทอร์รี่โรเชียมุมข้าง มุมข้างตรงนี้เนี่ยคือหน้าม้านั่งสำรองของ Cleveland Cavaliers และด้วยความที่นักกีฬาม้านั่งสำรองนะครับของ Cleveland Cavaliers ที่ชื่อว่าเอ็ดเดวิสเนี่ยเขาคิดว่าบอลตายไปแล้วจังหวะกรรมการเป่าหยุดไปแล้วเขาก็ไปปัดไปปัดรบกวนครับจังหวะที่เทอร์รี่โรเชียเขากำลังยิง 3 คะแนนพอดีเลย ทันใดนั้นเองครับโอ้โหกรรมการด้านข้างเนี่ยเป่าเป็นฟาวล์เทคนิค และแถมยังให้แต้มเทอร์รี่โรเชียเป็น 3 แต้มด้วยนะครับนั่นหมายความว่าในการบุกครั้งนี้เนี่ยอยู่ดีก็มาได้ 4 แต้มเฉยเลยครับสำหรับชาร์ลอตฮอร์เน็ตมันก็เลยทำให้เกมเนี่ยกลับมาไล่บี้อีกครั้งหนึ่งและจังหวะสุดท้ายก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งครับที่แฟนๆเนี่ยก็น่าจะสงสัยว่าเกิดอะไรกันขึ้น ช่วง 1.2 วินาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับมีการขอเวลานอกมีการดูภาพช้า มีการขอ coach challenge ด้วยจากชาร์ลอตฮอร์เน็ตเพราะว่ากรรมการเนี่ยเป่าฟาวล์นะครับในช่วง 1.2 วินาทีสุดท้ายเป่าใส่เทอร์รี่โรเชียจังหวะฟาวล์ใส่เควินเลิฟเนี่ยแหละครับแต่การดูภาพช้าการขอ coach challenge ในครั้งนี้เนี่ยพวกเขาต้องการจะดูนะครับว่าจังหวะที่เทอร์รี่โรเชียเนี่ยเขาฟาวล์เนี่ยฟาวล์ก่อนที่เควินเลิฟจะพยายามยิงหรือเปล่า แต่กรรมการก็ยังคงยืนยันนะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เควินเลิฟเขากำลังพยายามยิงอยู่ ดังนั้นเควินเลิฟก็เลยได้ลูกโทษไป ถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าทาง Charlotte Hornets เนี่ยเขาขอ coach challenge ปุ๊บเนี่ยและกรรมการดูแล้วเห็นตามนะครับทาง coach challenge ว่าการฟาวล์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนทาง Cleveland Cavaliers จะกลายเป็นส่งข้างเท่านั้นนะครับเพราะว่า Cleveland Cavaliers ยังไม่มีโบนัสนะครับการฟาวล์ทีมของ Charlotte Hornets เนี่ยยังไม่ครบพวกเขาต้องส่งข้างเข้ามาแต่ถ้าเกิดได้เป่าฟาวล์จังหวะการยิงอยู่ปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าได้ลูกโทษแล้วเควินเลิฟเนี่ยก็เก็บลูกโทษครบเลยก็เลยทำให้ทาง Charlotte Hornets แพ้ไปครับโอ้โหปวดใจแฟนๆในสนามเหลือเกินสำหรับเกมหน้าครับเหนื่อยกันต่อเลยครับเป็นการแข่งขันแบบ2วันติด Charlotte Hornets จะรอรับการมาเยือนนะครับของ Miami Heat พรุ่งนี้ 7 โมงมาดูกันซิว่าพวกเขาจะไหวหรือเปล่าวันนี้ปวดใจจริงๆในส่วนของ Cleveland Cavaliers นะครับทีมที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบาสทั้งโลกในฤดูกาลนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมในฤดูกาลนี้ Cleveland Cavaliers เขาถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ทั้งๆที่จนถึงตอนนี้ของฤดูกาลเนี่ยทีมของพวกเขาขาดตัวหลักเพียบเลยนะครับรวมถึงเกมวันนี้ด้วยดาเลียส การ์แลนด์ All-Star ครั้งแรกในชีวิตของตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อด้านหลังนะครับเขาเบรกไปแล้ว3เกมรวมเกมวันนี้ด้วยนี่คือ All-Star คนแรกนะครับตั้งแต่ที่เลบรอน james จากทีม Cleveland Cavaliers ไปเขาจะเป็นตัวแทนของทีมเลยนะครับในฐานะเจ้าภาพนะครับในการจัดการแข่งขัน All-Star ที่จะถึงนี้ขอแสดงความยินดีกับเขาอีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของเกมวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้เครดิตผลงานการเล่นของจาเรต อาเลนนะครับวันนี้เขาจัดไปถึง29แต้ม22 rebound การทำ29แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองการ rebound 22 ครั้งนะครับเป็นการ rebound เกมบุกถึง12ครั้งจาก15ครั้งที่ทีมทำได้นี่ก็มากที่สุดเช่นเดียวกันของตัวเขาเลยทำให้ในวันนี้ครับเป็นการทำระดับ 20-20 ครั้งแรกของตัวเขาในยูนิฟอร์มของ Cleveland Cavaliers และในภาพรวมทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งที่3นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเท่านั้นยังไม่พอครับเขากลายเป็นคนแรกนะครับตั้งแต่ปี 1984 ต่อจากคริปโรบินสันครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ25 แต้ม 20 rebound ได้ด้วยการยิง field goal ระดับอย่างน้อย 60% การเล่นของเขาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มีไฮไลท์อะไรมากมายแต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพมากๆครับเดี๋ยวก็พลิกหมุนยิงพลิกยัดห่วงเดี๋ยวก็ follow rebound เรียกว่าทำแบบนี้เนี่ยครับป่วนให้กับ Charlotte Hornets ทั้งเกมเลยยิ่งเห็นการเล่นแบบนี้นะครับเสียดายแทน Brooklyn Nets เกินที่สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกมาอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือเควินเลิฟในเกมวันนี้เนี่ยยังคงแสดงศักยภาพแสดงเขี้ยวเล็บนะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นระดับแชมป์มาก่อนการเล่นวันนี้เนี่ยจัดไปถึง25แต้มและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า22จาก25แต้มของเขาเนี่ยจัดไปในช่วงครึ่งหลังนะครับการยิง3คะแนนวันนี้กดไป7ลูกเมื่อวานเห็น Splash Brother เคลย์ทอมสันครับเพื่อนรักวัยเด็กของเขาเนี่ยกด3คะแนนไป7ลูกไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเจ้าตัวอยากจะทำแบบเคลย์ทอมสันหรือเปล่าวันนี้ยิงเอายิงเอาเลยนะครับการยิง3คะแนนว่าเด็ดแล้วการยิงลูกโทษช่วงท้ายเกม 1.2 วินาทีสุดท้ายยิ่งเด็ดกว่าอีกครับนี่คือการแสดงความนิ่งเลยนะครับถ้าเกิดเขายิงพลาดลูกนึงเนี่ยต้องไปลุ้นในช่วงต่อเวลาถ้าเกิดพลาด2ลูกเนี่ยอาจจะแพ้ไปเลยก็ได้นะครับแต่เขาจัด2ลูกเต็มเลยแล้วก็สามารถพาทีมเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้นี่คือความนิ่งนี่คือความเหนือชั้นมากๆนะครับจังหวะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่แบบใจเต้นๆเนี่ยโอ้โหไปยิงเนี่ยมือม้ามันจะสั่นมันจะไม่นิ่งครับแต่เขาคือผู้เล่นที่เข้าชิง NBA Finals กว่า4ครั้งละนี่คือตัวอย่างชัดเจนมากๆนะครับว่าประสบการณ์เนี่ยมันมีค่า มากๆครับซื้อไม่ได้ต้องสะสมกันเองครับคนอื่นๆในทีมเนี่ยก็ถือว่ารู้หน้าที่รักษาบทบาทของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างเอเวนโมบรีวันนี้เนี่ยการเล่นเกมบุกของเขาไม่ค่อยร้อนแรงแต่ก็ช่วย rebound ช่วยการเล่นเกมรับสร้าง play กับเพื่อนก็ทำได้มีค่ามากๆครับวันนี้เราเห็นชัดเจนเลยว่าชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนี่ยการจาเรตอาเลนไม่อยู่ในวงในการเล่นเกมรับวงนอกก็ป้องกันเควินเลิฟไม่ดีมันก็เลยทำให้คลิฟแลนด์คาวาเลียร์สามารถบุกมาปล้นได้นะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับบรรดาสื่อเนี่ยเขาก็ถามกรรมการนะครับจังหวะการฟาวของเทอร์รี่โรเชียที่สับสนกันอยู่เนี่ยตัวของกรรมการเองเนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่านั่นคือการผิดพลาดครับจริงๆแล้วเทอร์รี่โรเชียเนี่ยไม่ควรจะได้3แต้มนะครับเป็นการสื่อสารผิดพลาดในเกมการตัดสินของพวกเขาเองครับแต่จังหวะสุดท้ายครับที่เควินเลิฟได้ฟาวในช่วง 1.2 วินาทีเนี่ยพวกเขาก็ยังคงยืนยันนะครับว่าจังหวะที่เทอร์รี่โรเชียฟาวเนี่ยเป็นจังหวะที่เควินเลิฟเนี่ยเขาเริ่มพยายามมีการยิงแล้วครับนั่นคือการตัดสินว่าเควินเลิฟควรจะต้องได้ลูกโทษ2ครั้งแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับการผิดพลาดของกรรมการที่ให้แต้มเทอร์รี่โรเชียไปเนี่ยยังดีนะครับที่คลิฟแลนด์คาวาเลียสามารถคว้าชัยชนะไปได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันยิ่งเป็นความเซ็งมากๆครับส่วนตัวก็คิดนะครับว่าในเมื่อรู้ว่าผิดพลาดไปแล้วเนี่ยทำไมในจังหวะในเกมการตัดสินไม่คุยกันก่อนพอคุยกันปุ๊บเนี่ยก็ลดแต้มของเทอร์รี่โรเชียออกไปเหลือแต่ฟาวเทคนิคก็ได้แบบนี้ก็น่าจะทำได้นะครับเพราะว่าจังหวะที่เทอร์รี่โรเชียเขายิง3ไปนั้นเนี่ยลูกนั้นก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับมันไม่มีข้อกังขาอะไรแน่นอนก็ถือว่าน่าคิดมากๆนะครับในเรื่องนี้สำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะรอรับการมาเยือนของ Indiana Pacers เป็นเช้าวันอาทิตย์ 6 โมงนะครับมารอลุ้นกันครับเราไปต่อที่คู่ต่อไปนะครับแฟนๆให้ความสนใจเหลือเกินนั่นคือ Brooklyn Nets ครับเดินทางไปเยือน Utah Jazz ครับ
เกมนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะคะยูทาห์แจ๊สจะได้โดโนแวนมิเชลกลับมาจาก Concussion Protocol หลังจากที่เบรกไปถึง 8 เกมเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่ Brooklyn Nets นะคะวันนี้มีไครีเออร์วิงเป็น Big Three คนเดียวเท่านั้นที่ลงทำการแข่งขัน เปิดเกมมายูทาห์แจ๊สค่อยๆออกเดินเครื่องนะคะนำโดยโดโนแวนมิเชลค่ะที่กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน แต่ว่าไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นค่ะชิลมากๆวันนี้นะคะ
ไม่มีเลยครับ
ยิงดีมากๆทำให้พวกเขาเนี่ยออกนำไปก่อนเกมก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ Brooklyn Nets ในวันนี้มีการเล่นที่เน่ามากๆทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเน่าแบบว่าแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยรับไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ จบครึ่งแรกค่ะ Brooklyn Nets เนี่ยตามอยู่กว่า 21 แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังยูทาห์แจ๊สเนี่ยก็เดินหน้าอัดแบบไม่เบาเครื่องเลยนะคะ ตัวจริงเนี่ยนำโดยโบยาน บอกดานโนวิชแล้วก็ไมค์คอลลี่ในส่วนของทัพสำรองนะคะฮาซานไวไซด์กับเอริกพาสคอลเนี่ยก็ทำได้ดี ในขณะที่ Brooklyn Nets มีแค่ไครีเออร์วิงแล้วก็แพดดี้มิวในฐานะตัวจริงที่สามารถทำแต้มได้ 2 หลัก แต่ก็ไร้ค่านะคะ การเล่นที่ไร้พลังแบบนี้แต้มนั้นขาดกระจุยเลยนะคะ เกมนั้นขาดกระจายตั้งแต่หัววันเลยค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Brooklyn Nets ได้แคมโทมัส 30 แต้ม 2 rebound 4 แอสซิสต์เป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นค่ะไครีเออร์วิง 15 แต้ม 6 แอสซิสต์ยิงไม่ดีเลยค่ะ ส่วนยูทาห์แจ๊สได้โดโนวันมิเชล 27 แต้ม 6 แอสซิสต์กลับมาได้เยี่ยมเหลือเกิน field goal ระดับ 80%ทั้ง 2 แล้วก็ 3 คะแนน โบยาน บอกดานโนวิช 19 แต้ม 11 rebound ค่ะ double double แบบง่ายๆเลยค่ะ จบเกมยูทาห์แจ๊สขยี้บรุกลินเนส 125-102 ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 1-0
สำหรับ Brooklyn Nets ในเกมวันนี้นะครับสาเหตุที่ตัดสินใจทำเกมเน่าๆของพวกเขาให้เพื่อนๆทุกคนฟังเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าอยากจะให้เห็นนะครับว่าแม้ว่าทีมชั้นยอดครับจะมีผู้เล่นนักกีฬายอดเยี่ยมหลายต่อหลายคนอยู่ในทีมก็ตาม แต่ด้วยความที่ฤดูกาลของ NBA เนี่ยมันยาวนานนะครับพวกเขาสามารถเจอปัญหาได้ และเมื่อเจอปัญหาครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความเน่านี่คือความเละเทะจริงๆเควินดูแรนต์คือนักกีฬาที่มีความสำคัญมากที่สุดของทีม Brooklyn Nets นะครับตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้กว่าจะกลับมาจากการฟื้นฟูเนี่ยก็ว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยแหละครับและตั้งแต่ที่เควินดูแรนต์บาดเจ็บไปนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยชนะแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้ไป 8 ครั้งรวมเกมวันนี้ด้วยเป็นการแพ้แบบ 6 เกมติดต่อกัน James harden วันนี้ก็ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันครับเนื่องจากสตีฟแนชเนี่ยตัดสินใจนะครับให้เขาพักไปเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีการเจ็บๆตึงๆที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายนะครับวันนี้เนี่ยไม่ได้มานั่งอยู่ในบริเวณม้านั่งสำรองนะครับแต่ตามข่าวคือทำการฟื้นฟูทำการรักษาอยู่ในสนามเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ในห้องพักนักกีฬาก็เลยทำให้ในเกมวันนี้เนี่ยเหลือแค่ไครีเออร์วิงคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ลงสนามทำการแข่งขันในนามของ Big Three อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทีมใน NBA เนี่ยมีการสร้างทีมหลายรูปแบบมากๆครับแต่ถ้าเกิดทีมตัดสินใจนะครับและเลือกในการทำทีมแบบมี max contract มี super max contract อยู่ในทีมถึง 3 คนแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าคนที่เหลือในทีมเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นสัญญาขั้นต่ำนะครับเป็น rookie บ้างเป็นผู้เล่นที่มาจาก mid level exception ซะส่วนมากนี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องรับสภาพและพอผู้เล่นระดับ max contract หรือว่า super max contract เนี่ยไม่ได้พร้อมลงสนามทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ประกอบกับมีการบาดเจ็บของคนอื่นๆในทีมนะครับตัวหลักๆเสริมเข้ามาอีกเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ทีมของพวกเขาเจอปัญหาครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Brooklyn Nets การพ่ายแพ้ 6 เกมติดว่าแย่แล้วเป็นเกมเยือนด้วยนะครับนั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยนอกจากสภาพร่างกายที่เหนื่อยล้าแล้วเนี่ยยังเจอสภาพจิตใจที่ย่ำแย่อีกมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับแม้ว่าวันนี้เนี่ย rookie ของทีมอย่างแคมโทมัสนะครับจะมีการทำแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาแล้วครับระดับ 30 แต้มเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆครับมันจะเป็นการยิงในภาพรวมนะครับการยิง 3 คะแนนการ rebound การ assist การยิงลูกโทษเรียกว่าแทบจะทุกอย่างเลยนะครับในเกมวันนี้เนี่ย Brooklyn Nets เป็นรองยูทาห์แจ๊สไครีเออร์วิงกับแพตตี้มิลสองคนเนี่ยไม่ไหวหรอกครับพวกเขาไม่สามารถที่จะต่อกรรับมือกับการเล่นของยูทาห์แจ๊สที่นำโดยโดโนแวนมิเชลได้เลยคือการพ่ายแพ้เนี่ยพอเข้าใจได้นะครับมองล่วงหน้าได้เลยว่าโอ้วันนี้เนี่ยสงสัยจะลำบากคงไม่สามารถจะเอาชนะยูทาห์แจ๊สได้เลยแต่การเล่นที่แบบไม่มีพลังการเล่นที่แบบไม่มีไฟในการต่อสู้แบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆครับในฐานะแฟน Brooklyn Nets คนหนึ่งเช่นเดียวกันแต่ในฐานะสื่อครับก็ต้องว่าไปตามนั้นครับในเกมวันนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าถ้าสมมุตินะครับว่าเควินดูแรนต์เนี่ยอยู่ในสนามทำการแข่งขันเนี่ยจะสามารถทำให้ทีมชนะได้หรือเปล่าครับเพราะว่าในภาพรวมทั้งหมดวันนี้แย่มากๆนะครับการพ่ายแพ้ในวันนี้นะครับถือเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ 7 ติดต่อกันแล้วนะครับมากที่สุดในฤดูกาลนี้ของพวกเขานี่คือสิ่งที่แย่มากๆเลยละครับเพราะในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับทีมที่เคยคว้าแชมป์ NBA ได้ทั้งหมดเลยในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เคยมีทีมไหนเลยครับที่แพ้ติดต่อกันนะครับในช่วงฤดูกาลปกติถึง 7 เกมแบบนี้นี่คือสิ่งที่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยต้องต่อกรกับระดับประวัติศาสตร์แล้วนะครับถ้าเกิดจะทำได้เนี่ยนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องสร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่แล้วล่ะครับเป็นทีมแรกเลยนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งๆที่แพ้ 7 เกมติดต่อกันแต่ดีไม่ดีเกมหน้าอาจจะแพ้เป็นเกมที่ 8 ติดต่อกันด้วยซ้ำไปแต่เชื่อเหลือเกินครับว่า นอกเหนือจากการพ่ายแพ้ในวันนี้นะครับสิ่งที่แฟนๆสิ่งที่สื่อเขาให้ความสนใจมากๆเลยนั่นคือกระแสการ trade ของ james harden กับ ben simmons ฟิลาเดลเฟีย 76ers เนี่ยแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีกระแสข่าวมาต่อเนื่องเลยครับว่า james harden เนี่ยเขาไม่ค่อย happy กับสถานการณ์ของ Brooklyn Nets ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ในการเล่นของสตีฟเนชเองสไตล์การคุมทีมนะครับหรือว่าจะเป็นปัญหาของไครีเออร์วิงเรื่องราวต่างๆครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันกระทบกับผลงานการเล่นในภาพรวมทั้งหมดของตัว james harden เองด้วยนี่คือสิ่งที่ตัวของ james harden เคยมีกระแสก่อนหน้านี้ตัวเขาก็ออกมาปฏิเสธนะครับบอกตลอดเวลาเลยว่าเขา happy ดีตัวของสตีฟเนชก็เช่นเดียวกันบอกว่าทั้งสองฝ่ายนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีมีการพูดคุยกันตลอดเลยยังไม่รู้เลยว่าไปเอาข่าวมาจากไหนนี่คือสิ่งที่พวกเราก็รายงานตามนั้นนะครับแต่ล่าสุดมันมีจริงๆครับว่ากระแสที่พวกเขาต้องการ trade Ben simmons เข้ามาอยู่ในทีมนะครับแลกกับ james harden ตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาถ้าเกิดการเจรจาเนี่ยลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเราอาจจะได้เห็น james harden เนี่ยไปอยู่ sixers และ Ben simmons ก็มาอยู่ในยูนิฟอร์มของ Brooklyn Nets ก็เป็นไปได้ดังนั้นครับถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าพวกเราเนี่ยจะได้มีโอกาสเห็นสุดยอดผู้เล่นในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง james harden ไครีเออร์วิงเควินดูแรนต์เนี่ย3คนนี้เนี่ยได้เล่นร่วมกันเพียงแค่16เกมเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เสียดายแทนแฟนๆบาสทั้งโลกครับเพราะว่าจริงๆแล้ว3คนนี้เนี่ยน่าจะเป็น Big Three ที่มีการเล่นเกมบุกที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมี NBA มาแล้วครับ75ฤดูกาลนี่แหละไม่เคยมีมาก่อนเหล่านี้นี่คือสิ่งที่แฟนบาสอย่างพวกเรานะครับต้องติดตามกันต่ออะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับเมื่อสถานการณ์มันลงตัวแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมาปฏิเสธจะมาแก้ข่าวก็ตามนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับว่าการชมบาส NBA ทั้งฤดูกาลเนี่ยมันเหมือนหนังยาวครับหนังซีรีส์เรื่องยาวหนังจีนเรื่องยาวถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่ได้รับชมตั้งแต่แรกเนี่ยติดตามอีกทีเนี่ยโอ้โหมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ทราบก็ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหฤดูกาลเนี่ยยาวนานมากๆครับ82เกมแล้วต่อด้วยเพลย์ออฟแบบนี้แต่ก็มีแฟนบาสบางส่วนเหมือนกันนะครับพอมีกระแสข่าวการ trade แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยพวกเขาก็ happy พอสมควรครับการได้ Ben simmons เข้ามาถ้าเกิดสมมุติว่า Ben simmons เนี่ยไม่มีการปฏิบัติตัวแย่ๆนะครับเหมือนตอนที่อยู่กับ sixers ต่อให้ยิงลูกโทษไม่ดีต่อให้ยิง3คะแนนไม่ดีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเควินดูแรนต์จัดให้แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะมาจบในเรื่องของการฉีดวัคซีนของตัวไครีเออร์วิงอยู่ดีเพราะว่าเขาก็ไม่สามารถเล่นเกมในบ้านได้ถ้าเกิดสมมุติว่าออกไปเยือนผลงานทั้ง3คนไม่เข้ากันขึ้นมาเนี่ยอาจจะดึงกันก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของ Ben simmons เราก็ยังไม่รู้ถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยจะมีผลงานเป็นยังไงเราต้องมาติดตามชมครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับ Brooklyn Nets ครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าโอ้โหชนะสบายๆนำมานอนมาคว้าแชมป์แน่ๆเลยเจ้าของทีมเอ่ยฝ่ายบริหารเอ่ยเนี่ยไม่คิดหรอกครับว่าจะเจอเรื่องแบบนี้เราต้องมาติดตามชมซีรีส์หนังยาวเรื่อง Brooklyn Nets ต่อสู้เหลือเกินนะครับในฤดูกาลปี 2022 ว่าพวกเขาจะจบลงยังไงแต่สำหรับเกมหน้าครับเดินทางไปเยือนเดนเวอร์นักเก็ตส์เป็นช่วงวันจันทร์นะครับ 3:30 เช้ามืดวันจันทร์ครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ตื่นเช้าหรือว่ายังไม่นอนเนี่ยห้ามพลาดครับ Brooklyn Nets มีโอกาสแพ้เป็นเกมที่8ติดต่อกันแล้วล่ะครับ ในส่วนของยูทาห์แจ๊สนะครับนี่ก็เป็นหนังเรื่องยาวเช่นเดียวกันครับมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลยครับของพวกเขาในฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยโดโนแวนมิเชลไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ 8 เกมแล้วนะครับทีมของพวกเขาชนะแค่ 2 แพ้ไปถึง 6 เลยนะครับวันนี้แม้ว่าได้โดโนแวนมิเชลมาเนี่ยแต่รูดี้โกแบร์ยังคงมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องอยู่นะครับรวมถึงหัวหน้าโค้ชของพวกเขานะครับอย่างควินสไนเดอร์ที่ยังคงอยู่ในโควิดโปรโตคอลของ NBA ต่อไปครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามชมยูทาห์แจ๊สอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะไม่ทราบว่าตัวของโดโนแวนมิเชลเขาหายไปไหน 8 เกม ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาครับตัวของเขาเนี่ยมีการกระแทกนะครับบริเวณศีรษะบริเวณหัวเนี่ยแหละก็เลยไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันต้องเข้าสู่ Concussion Protocol ของ NBA ครับและจากวันนั้นนะครับเข้ามาเรื่อยๆเลยครับยาวเลยครับผ่านมา 2 อาทิตย์ก็ยังไม่สามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้พอเข้าสู่ Concussion Protocol เนี่ยจะต้องมีการทดสอบนะครับการวิ่งซิกแซกการกระโดดการ speed การปั่นจักรยานเรียกว่าทุกอย่างจะต้องผ่านนะครับผ่านทีมแพทย์ของ NBA ร่วมกับทางทีมแพทย์ของทีมแต่ตัวของโดโนแวนมิเชลจึงจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้เขายังไม่สามารถกลับมาได้จนสุดท้ายทางทีมเนี่ยต้องส่งไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับเรื่องการกระทบกระเทือนทางสมองจนสุดท้ายก็สามารถกลับมาช่วยทีมได้วันนี้เนี่ยแหละครับและเพื่อนๆลองดูผลงานของโดโนแวนมิเชลครับหลังจากที่เบรกไป 8 เกมเนี่ยการยิงการข้ามการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทุกอย่างเนี่ยโอ้โหราวกับไม่ได้พักไปเลยครับการเล่นของเขาเนี่ยยังคงทรงประสิทธิภาพวันนี้เนี่ยทรงประสิทธิภาพมากกว่าอย่างที่เคยเห็นหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับการยิงทั้ง 2 และก็ 3 คะแนนเนี่ยระดับ 80% นะครับเขาจัดไป 27 แต้มนะครับด้วยการลงสนามทำการแข่งขันเพียง 21 นาที 41 วินาทีเท่านั้นเองไม่ถึง 22 นาทีด้วยซ้ำไป มันทำให้เกมของยูทาห์แจ๊สเนี่ยง่ายมากๆเลยครับพอโดโนแวนมิเชลเล่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนอื่นๆในทีมเนี่ยสบายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโบยานบอกดานโนวิชฮัสซานไวไซด์ไมค์คอนลี่เอริกพาสคอลอะไรแบบนี้เนี่ยไปตามทรงไปตามเกมเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ประคองตัวเอาชนะไปได้แบบไม่ต้องมีลุ้นอะไรมากมายเลย ทุกคนในทีมของยูทาห์แจ๊สในเกมวันนี้เนี่ยไม่มีใครลงสนามทำการแข่งขันเกิน 30 นาทีเลยนะครับการเล่นแบบนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยครับสำหรับตัวนักกีฬาเอง หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของโดโนแวนมิเชลเนี่ยเขาก็พูดว่าเขา happy มากๆครับที่สามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้สักทีเขามีความสุขเหลือเกิน และตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คิดนะครับว่าการยิงของเขาจะลงขนาดนี้เขาก็แค่แบบมีความสุขขอปล่อยไปยิงไปลงไม่ลงไม่เป็นไรเขาไม่ได้คิดลึกขนาดนั้น แต่สุดท้ายเนี่ยส่วนมากแล้วก็ลงครับวันนี้จึงเป็นเกมที่แบบยอดเยี่ยมเหลือเกินของโดโนแวนมิเชลเขาพูดเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าเขาสิ่งที่เขารู้สึกมากที่สุดเนี่ยนั่นคือสภาพร่างกายของเขาโดยเฉพาะขาเนี่ยมันรู้สึกสดมันรู้สึกขาเบามากๆเลย จะกระโดดจะยิงจะวิ่งอะไรเนี่ยมันง่ายมากๆเลยเขาไม่ได้รู้สึกสดแบบนี้เนี่ยมานานแสนนานมากๆครับก็ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าแน่นอนการเบรกไป 8 เกมขนาดนี้เนี่ยต่อให้มีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะฟื้นตัวขึ้นมาพร้อมๆกัน ดังนั้นครับการที่เบรกไปจาก concussion protocol ที่ผ่านมาของโดโนแวนมิเชลเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายของเขาและก็การเล่นเนี่ยน่าจะเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับในส่วนของโจอิงเกิลนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยเขาก็ได้มีการมาพูดคุยกับสื่อนะครับพอสื่อถามว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะเอายังไงดี หลังจากที่ผ่าตัดฟื้นฟูรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกแบบนี้เนี่ยตัวของโจอิงเกิลเขาก็ตอบดีนะครับเขาบอกว่าเขามั่นใจ มากๆเลยว่าเขาสามารถกลับมาได้ และก็ยังคงเล่นอยู่ใน NBA ได้ การเล่นของเขาเนี่ยมันไม่ได้ใช้พลังในการเล่นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการกระโดดการวิ่งการทะลวงการข้ามเข้าไปทำแต้มต่างๆ เขาเป็นบาสสายยิง ดังนั้นเขาเชื่อครับว่าเขากลับมาได้ แต่การบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยถือว่าหนักที่สุดนะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขา และหนักที่สุดตั้งแต่อายุ 15 ปีเลยตัวของโจอิงเกิลเนี่ยเขาบอก ดังนั้นก็มารอดูกันครับว่าตัวของเขาจะกลับมาได้ดีแค่ไหน เราก็ขอให้เขากลับมาได้จริงๆนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยเพื่อนๆต้องดูนะครับมีกระแสการ trade ชื่อของเขาเนี่ยยังอยู่ในปลิวว่อนอยู่ในตลาดการ trade เลย นั่นเป็นเพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลสุดท้ายของสัญญาตัวเขาทั้งที่บาดเจ็บแต่ทำไมถึงมีคนสนใจ เพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าสัญญาปีสุดท้ายแบบนี้เนี่ยทีมไหนเอาเข้าไปปุ๊บเนี่ยพอจบฤดูกาลเนี่ยมันก็จะไม่มีสัญญาต่อเนื่องใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าทีมที่เอาไปปุ๊บเนี่ยจะสามารถเปิดเพดานเงินของทีมตัวเองได้ครับสามารถหานักกีฬาดีๆเข้ามาเซ็นได้เลย นี่คือสิ่งที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยยังคงดึงดูดอยู่ครับแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บก็ตาม ในส่วนของการ trade เนี่ยเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับแต่สำหรับเกมหน้าครับพวกเขารอรับการมาเยือนของนิวยอร์กนิกส์เป็นเช้าวันอังคารนะครับช่วง9โมงเพื่อนๆห้ามพลาดครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ชิคาโกบูลส์ได้เกมเทพๆของนิโคลาวุสวิชบุกไปเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ 122-115 บอสตันเซลติกส์เอาชนะดีทรอยต์พิสตันอย่างที่ควร 102-93 เซลติกส์ชนะ 4 เกมติดเลยค่ะโทรอนโตแรปเตอร์ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเอาชนะแอตแลนตาฮอคส์ 125-114 แรปเตอร์ชนะ 5 เกมติดแล้วค่ะซานแอนโตนิโอสเปอร์สเอาชนะฮิวสตันร็อกเก็ตส์ในศึกรัฐเท็กซัส 131-106 นิวออร์ลีนเพลิแกนส์บุกไปเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตส์ยังไม่น่าเชื่อ 113-105 rookie เฮอร์เบิร์ตโจนส์เนี่ยมีเกมชั้นยอดเลยอะ OKC Thunder บุกไปเอาชนะพอร์แลนด์เทรลเบเซอร์ 96-93 เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะคิดอย่างไรบ้างคะกับกระแสการ trade ของ James harden จะเป็นจริงไหมคะเพื่อนๆคิดอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกค่ะอย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ